รู้เปิดกล้องนี้เปิดกล้องยังเปิดกล้องยัง
เปิดกล้องแล้ว
Skyline น้องไม่รู้ปะเนี่ย
ใช่เหรอ
งงดิงงดิ
มันจะได้ยินชัดไหมเนี่ย
ฮะ
มันเตรียมตัวไม่ทันมันมันปุบปับเกิน
อ้าวแล้วมึงใส่ไมค์อ่ะ
เยสเค โคตรเอา
มีถามน้าขายป่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย น้ามึงถามน้าน้าขายป่ะ เมื่อก่อนกูมีคันนึงเว้ย ถามดิถามน้าป่ะถามน้าป่ะ
ว่า
น้าขายไหม เอาป่ะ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 
ซื้อเหรอ เอาเดี๋ยวเปิดกระจกพอบ้าง
เอาป่ะน้าน้าเกลียดป่ะวะ
เอาลองดู
ฮะ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ รบกวนนิดนึงพี่ รถขายไหมพี่
ขายไงใช้งานอยู่
โอ้เท่เลยพี่ สวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวติดไมค์ก่อนเดี๋ยวติดไมค์ก่อน
โอ้โหเอาพี่แอลกอฮอล์พี่
กล้ามากกล้ามากที่ถ่ายกันเนี่ย
เอาพี่ พี่ฉีดวัคซีนยัง
ฉีดแล้ว
ฉีดแล้วเหรอเออผมฉีดแล้วพี่พี่ฉีดแล้วพี่
กินน้ำเกลือมาเปล่า
น้ำเกลือ ไอพี่ฉีดอะไรของอะไร
ซีโนแวค
ซีโนแวค พี่ พี่ขายไหม
ขายครับ
ขายเหรออ๋อ
ขาย
พี่ขายเว้ยโคตรเท่เลย
ขายแพงนะ
พี่
ครับ
รบกวนเล่าให้ฟังคันนี้หน่อยพี่ยังไงพี่
คันนี้เหรอ
เรื่องราวคันนี้ที่พี่ได้มายังไง
คันนี้ได้จาก ชุมพรพี่ ครับได้จากชุมพรได้จากนายหน้าพวกพวกกัน
ครับ
บอกมานานแล้ว บอกมาตอนนั้นประมาณสักสามปีได้ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะไปเอา
ครับ
เพราะพวกพวกกันที่บอกอ่ะคือไม่มีรูป
ครับ
ไม่มีรูปรถให้ดูอะไรเงี้ย
ครับ
แต่บอกว่า รถเดิม
ครับพี่
คู่มือการใช้เนี่ยยังยังดู
พี่ขอโทษนะครับฝนตกครับฝนตกขอร่มหน่อยขอร่มขอร่ม
ครับ ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถ่ายได้
พี่ขอโทษพี่
ไม่เป็นไรถ่ายได้ไม่ต้องหรอก
เดี๋ยวพี่ขอร่มขอร่ม
นะ
พี่ร่มร่มพี่ร่ม
มันจะติดไม่ใช่มันจะติดที่คอ
ร่มพี่ ร่มพี่พี่เก่งใจพี่
เหรอ
ไอ้ยกำถือร่มพี่หน่อยมึงถือร่มหน่อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก
มึงถือร่มพี่หน่อยมึงถือร่มพี่เขาเกรงใจเขาไอ้พี่
หลังจากนั้นห่างมาสักสามปี
ครับพี่
ตอนนั้นก็ตอนตอนที่เขาบอกอะตังค์ไม่มี
ครับ
ไม่มีเงินหรอก
ครับ
แต่เราเราเราซื้อรถไว้หลายหลายคันแล้วคันนี้มันก็เลยเอ้ยก็เลยปล่อยผ่านไปก่อน
ครับพี่ ครับพี่
แล้วก็ตอนหลังก็การเงินเราพร้อม
ครับพี่
ก็เลยนึกคิด ที่อยากจะไปเอาต่อไปซื้อต่ออะไรเงี้ย
ครับพี่ อ่า
ก็เลยก็เลย ก็เตรียมเงินไปก้อนหนึ่งก็
ครับพี่
ก็ลงไปเอาที่ชุมพร
อ๋อ
รถคันนี้มันจอดอยู่ในในในโรงยาง
น้องยาพี่
ใช่ดั้งเดิมอยู่ดอนรถรถน่าจะอยู่ดอนเมืองอ่ะ
ครับ
แล้วก็เขาก็เกษียณไปทหารเกษียณเกษียณไปแล้วเขาก็กลับไปบ้าน
ครับ
ดีนะว่าใส่แขนสั้น ถ้าใส่แขนยาวแล้วไม่ต้องห่วง ดาวแพรบมาถึงนี่
พี่ขออนุญาตดูหน่อยพี่
เปิดเลยเต็มที่
พี่เขาบอกขายขายนะครับยังไม่บอกราคาแต่ขอดูหน่อยครับ
เต็มที่ครับ ขาย
ฮะ อะไรนะเราใส่ปั้นอยู่แล้ว แอคคอร์ดโอ้โหอยู่เจ
แล้วก็เช็ดเท่าไหร่
ที ซี ตอนนี้อยู่ เจ ที ซี ก็ปล่อยแอคคอร์ดก่อน
เช็ดเช็ด เช็ดเช็ดใหม่เดี๋ยวเช็ดใหม่เดี๋ยว
เจ็บไม่เป็นไรพี่ มันเป็นมันคือ
ที่จอดนานจนลาขึ้น
อันนี้เขาเรียกว่า Skyline รุ่นอะไรพี่
เอ่อ C สองหนึ่งศูนย์ Japan
C สองหนึ่งศูนย์
Japan สองพัน จี ที
Japan
Japan สองพัน จี ที
มีทั้งสี่ทั้งสอง
แต่ชื่อแต่ชื่อในเล่มมันก็คือ Skyline C สองหนึ่งศูนย์
คอนโซลกลางไงฮะ
ครับ dashboard
คอนโซลกลางเฟี้ยวป่ะ
เสน่ห์หมดเลย
เป็นไงเหมือนแนวแนวอพอลโลเสียป่ะวะเนี่ยไอ้คือโบโวแอร์เหรอ
ใช่
อ๋อโอ้โหโบราณเลยนะพี่เนาะ
ครับมันยังอยู่อ่ะ
เฮ้ย เอาพี่แล้วมีอะไรด้วยเหรอพี่
อะไรจริงๆเนี่ยเชียงกงอ่ะ บ้านเราอ่ะมีเยอะมากนะรุ่นเนี้ย
ครับ
ช่วงช่วงแปดปีหลังเนี่ย น่าจะแปดปีหรือสิบปีเนี่ยพวกอาหรับเนี่ยขนไปเยอะ
ครับ
แล้วกว่าจะได้อะไรเก็บเนี่ยก็หืด หืดอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังพอมีเยอะอยู่ตอนนั้นตอนห้าปีหลังนะ
ครับพี่ เฮ้ยเครื่องเดิมๆมันเลยเหรอพี่
ใช่ได้มาก็ไม่ได้ได้รื้อนะโชคดีก็เครื่องดี
เป็นเป็น เป็นดีเซลหรือเบนซินอะพี่
ดีเซลมันมีตัวดีเซลด้วย Skyline ตัวนี้จะมีแค่ แอล ยี่สิบ
ครับพี่
กับเครื่อง ดีเซล L ยี่ แอล ดี ยี่สิบแปดแต่ตัวนี้มันก็มีตัว แอล ยี่สิบ เอ Turbo ก็มี
หม้อน้ำปล่อยเซอร์เลยพี่
ก็ไม่เป็นไรอะไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะพี่ จริงเหรอพี่
ใช่คน ไม่ได้ดูน้ำ กรองอากาศ
อันนี้กรองอากาศ
ใช่ครับตรงรุ่น
ใช่ ดูกระจังหน้ากระจังหน้าสวยนะพี่นะ
ใช่ครับ
พี่แล้วเครื่องเครื่องพี่คันนี้วิ่งกี่โลแล้วพี่
จำได้อะไปพัทยามารอบสองรอบ
ครับ
ไปเขื่อนศรีนครินทร์มารอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ meeting มาด้า พวก พวกไอสามไอสี่อ่ะ
ครับ
มาที่เขาใหญ่รอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ คานกาแฟ รถไฟ
ก็คือไปเรื่อย
ที่ส้มจัดอะไปก็ไปอยู่
อ๋อ
ครับ
อ๋อพี่บอกพี่ส้มด้วย
ครับสนิทกันครับ
โอ้ยพี่ส้มพี่ส้มแกก็เล่นรถเก่าอย่างใช่ไหม
ส้มก็มา เจอกันบ่อยอะที่เนี่ยแล้วก็มาแบ่งอะไรกันหม้อน้ำเดิม หม้อลมเดิมปุก power เดิม จะเน้นเดิมหมดแต่พวกรายละเอียดผมยังไม่ได้ต่อพวกพักน้ำพวกฉีดน้ำฝนอะไรเงี้ยไม่มีเวลาทำ
ดูท้ายดูท้ายด้วยดูท้ายดูด้านท้ายดีกว่า ตัวผู้เยอะกันนะพี่นะ
ครับ ไฟไฟที่ได้มามันไม่ใช่ตัวนี้
พี่ครอบครองคันนี้ไม่กี่ปีแล้วพี่
น่าจะเข้าปีที่สามที่สี่
พี่พี่พี่ขายอะไรพี่
ผู้เล่นยังไม่ขายหรอก
ฮะ
ขายแพง
อ้าวพี่บอกขายไม่มาขายอีกแล้วพี่งงเลย งงเลยพี่แล้วพี่
ญี่ปุ่นสี่ล้านเยนแล้ว
สี่ล้านเยนเป็นเป็นกี่บาทพี่สี่สามสิบสอง
สี่ก็ล้านกว่าบาท ครับสี่ล้านถึงหกล้านก็ล้านกว่าบาท
ล้านบาทเลยเหรอ
ใช่
โอ้ล้านบาทสมัยก่อนผมมีคันหนึ่งครับ
ต้องเดิมนะสภาพ
ผมบอกให้เลย ต้องถ่ายโจ้แปดเจ็ด ใส่ล้อสีขาวเครื่องเจโบยางสลิกล้ออ้วนยืดออกมา
ยุคเก้าศูนย์
กว่าจะขายได้นะตอนนั้นอะ แปดหมื่นห้าโอ้โหงำเงินเลยตอนนี้ขายเป็นล้าน
เดี๋ยวนี้มันวัดที่สภาพเดิม
อืม
วัดที่สภาพ
พี่พี่
ถ้าถ้ากึ่งกึ่งนะประมาณสี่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 ห้าสี่ห้าสิบ
ครับพี่
ไปเมื่อก่อนไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้พวก อารมณ์อาหรับมันมากันแห่กันมา เนี่ยโพสต์ไปก็อาหรับก็ติ้งติ้งติ้งมาหมด
อุ้ยถังถังมันถังน้ำมันเติมตรงนี้เหรอพี่
ครับ
นี่เติมมัน
ใช่
โอ้โห
เดิม
เก้าเก้าห้าซอ
เก้าห้าเก้าห้าซุปซุป
เบนเบนซิน
ซุปเปอร์ก็ได้
ซุปเปอร์ใช่ไหมพี่
ใช่
เอาพี่ผมไม่กวนเวลาพี่ดีกว่า
ยังไม่รื้อมาก
สรุปว่าพี่ไม่ขายนะ
ครับ <laughs> ได้ได้ขอบคุณมาก
เฮ้ยแต่ผมมีเสื้อ racewear ให้พี่ ได้ไหมพี่รบกวนเวลาพี่นะเอาเสื้อเสื้อเสื้อเลยมาเสื้อเลยหน่อย นี่พอดีผมทำเสื้อ Skyline ขึ้นมาครับ
หากใครเป็นสาวก Skyline และสาย retro racewear มีให้เลือกถึงสองลาย สนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ racewear
ถ้าลงคลิปนี้แล้วน่าจะแบบ น่าจะขายแล้วเนอะ
น่าจะขายแล้ว
เออน่าจะขายแล้วเนอะ โอ้ขอบคุณมากพี่ได้รู้จักกันพี่
โอ้ขอบคุณมาก
นี่ครับเขาเรียกว่าเพื่อนรถซิ่งกลางทางครับ
เออบังเอิญ
นี่นี่นี่พี่นี่ครับเซเลบแบบพี่ พี่รู้จักเพจ racewear ไหม
รู้ว่าดูบ่อยอ่ะอู้เอาเอาดู
อุ้ยดูบ่อยจริงเหรอโอ้ยพี่ขอบมากพี่ขอบมากพี่ขอบมากพี่เสียสละเวลาให้ข้อมูลนะพี่
ขอบคุณมากได้ ได้ได้
สรุปว่า
ครับ
พี่เขาไม่ขายครับ ไปกด subscribe นะครับ